ได้แก่ของเสียกมลนะเสียกมล
อ้าว
เค พี พี
เบอร์
รอบเบอร์ห้าครับ
อ้าว
บอกรอบชัดเลย
เบอร์ห้า
นี่แหละ
นี่ครับรางวัลที่สอง
นี่แหละ
เอาเบอร์ห้าได้ปลาได้ปลากระป๋องครับขอบคุณมากครับ
เอาปูดีกว่ามั้ง
เอาไอ้ปูเหรอโอ้โหยิ่งดีเลย
ปูด้วย
ครับโอเคครับ
อ้าวต่อ
มากครับเสีย
สองรอบเบอร์หก
ปูตอนนี้เอาปูนิ่มหรือว่าปูเน่า
รางวัลที่สองได้แก่รอบสิบสองนะของยีฟานนังสิต ขอเรียนเชิญรับรางวัลด้วยครับ
ยีฟาน
อ่า อ่าเชิญครับ
เอาเฮ้ยย้ายไปอยู่ของหนึ่งตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วนี่อีกคนนึงก็ชื่อยีฟานเหมือนกันเหรอนี่คนนึง
รางวัลที่สามได้แก่เบอร์รอบ
ฟานแหละ
ใช่แม่ยี่สิบสามยี่สิบสามโที่เราไปเอามากันยี่
เบอร์รอบสิบเอ็ด
ลงตัวผู้
คุณตุ้ยเมืองเพชร
อาตาตุ้ยไปรับรางวัล
รับหน่อย
ไม่ต้องขายนะ
ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ร้อง
ตุ้ยไม่ต้องขายนะ
เออมันไม่ร้องมันไม่ร้องปูมันยังเด็กอยู่ วางดี
เดี๋ยวผมจะรับโทรศัพท์แล้ว
รางวัลที่สี่ เสารอบที่สิบห้านะครับของ กระโดง
รับตรงมา
ไปรับรางวัล
เร็วๆผมต้องรีบฟังโทรศัพท์
รางวัลที่ห้าเสารอบเบอร์สี่นะ
โน่นโน่นโน่นอีกสองอัน ใช่ป่ะ
ตุ้ยเมืองเพชร
นี่ด้วยนี่ด้วย
อ้าว
ไข่ด้วยไข่ไม่เอาเหรอ
อ้าว
ไปแล้วเขาไม่รับละ
อ้าว
รับแทนละ
โอเค
สำหรับนกที่เข้ารอบ
คนแจกเขาไปรับรางวัลไอ้
พนันเขาแจกอย่างเดียว
โอ้โห จะเอาน้ำมันอย่างเดียวเลย
พนันเขาแจกอย่างเดียว
ไม่รู้ว่า
เดียว
รู้มีพิเศษ
เจ็ดสอง
รู้ว่าให้ทำไมไม่โดนไปเอาไข่
สี่สี่เจ็ดสอง
ยาวแบบ